ลองอันนี้ลอง
ร้องตรงไหนท่อนไหนดี
ad-lib อันนี้เออ
แล้ว แล้วเมื่อวานอ่ะเมื่อวานเขายังโทรถามเลยว่าคือแบบที่รักซ้อมยังอ่ะอย่างเนี้ยคือแบบซ้อมด้วยนะพรุ่งนี้แบบต้องถ่ายแล้วอย่างเงี้ยเออ
เออ
ใช่เพราะว่าเขายังจำส่วนผิดระหว่างผู้ชายกับ
ซ้อมซ้อม
อ๋อ
ผู้หญิงที่ร้องผมก็เลยแบบเป็นห่วงวันนี้รู้แล้วว่าอ๋อเขาจำส่วนได้แต่เขาจำผมไม่ได้แค่นั้นเอง
มีเรื่องต้องคุยกันก่อนนะงี้เรื่องที่ถ้าออกมาแล้วเป็นณเดชน์จริงๆอ่ะ
หึ อะไรหรอ
อ่ะใช่ใช่ เรื่องเนี้ยหันมานี่หันมานี่ หันมานี่
นาเด็ดของเขา
แต่วันนี้ก็มีเรื่องพิเศษพิเศษอย่างหนึ่งที่เป็นการมอบให้
อะไรอ่ะ โอ้ย
วันนี้
ขอบคุณ
พิเศษครับปกติจะให้ดอกกุหลาบหนึ่งดอก
ครับ ครับ
เสมอแต่วันนี้ให้มากกว่าหนึ่งดอกครับผม
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ อย่าลืมกันนะ
เอาละมา